หนุ่มหัวร้อนโพสต์ขู่เศรษฐาครับตำรวจบุกรวบแล้วฮะ จากโพสต์ของนายเศรษฐาครับได้สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ใช้งาน X ท่านนี้ครับก่อนที่จะมีการโพสต์ใต้รูปของนายเศรษฐาทวีสินนะครับโดยข้อความที่ว่าจัดการไอโยงนี้ได้ประเทศไทยจะดีขึ้นกว่านี้ใครจัดการไอ้นี่ได้กูจะรวมเงินจ่ายให้เลยกูเป็น IO นะจ้าซึ่งมีภาพของนายเศรษฐาอยู่ภายในข้อความนั้นครับ นายกฤษดานะครับยอมรับว่าในการโพสต์ทั้งสองข้อความนั้นมาจากการที่ตนเนี่ยดูและติดตามข่าวและผิดหวังกับพรรคการเมืองที่ตนเชียร์รู้สึกผิดหวังเพราะว่าหลังเลือกตั้งกับก่อนเลือกตั้งเนี่ยเหมือนหนังคนละม้วนครับกลายเป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงกันอีกแล้วครับสำหรับเหตุการณ์วันนี้ฮะเวลา 6:30 น.ครับวันที่ 7 พฤศจิกายนครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการสั่งการให้พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผบช.สอท.พร้อมด้วยพลตำรวจตรีชัชปัณฑการคล้ายคลึงครับผบก.สอท.1 นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนำหมายค้นศาลแขวงธนบุรีที่ค.32/66 ลงวันที่ไว้วันที่ 6 พฤศจิกายนเข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งครับแขวงบางค้อเขตจอมทองกทมครับเพื่อตรวจค้นพยานหลักฐานกรณีมีผู้ใช้แพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter รายหนึ่งครับโพสต์ข้อความในลักษณะดูหมิ่นให้ร้ายคุกคามนายเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ Anti Online Scam Operation Center หรือว่าสายด่วน 1441 ของตำรวจสอท.ครับได้ตรวจสอบพบผู้ใช้แพลตฟอร์ม X รายหนึ่งครับโพสต์ข้อความลักษณะดูหมิ่นใส่ร้ายคุกคามนายเศรษฐาทวีสินครับโดยผู้ใช้แพลตฟอร์ม X รายนี้นะฮะได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ที่นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยซึ่งเป็นเหตุก่อนหน้าที่นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยมีการทวิตข้อความไว้นะครับว่าผมในฐานะผู้อำนวยการกอรมนอยากขอเพิ่มบทบาทของกอรมนในมิติของความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตและเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนครับข้อแรกคือขอให้กำลังพลข้าราชการช่วยกันประสานทุกๆหน่วยงานระดมทุกสรรพกำลังช่วยเหลือและปกป้องประชาชนยามเกิดภัยพิบัติครับข้อที่2ฮะซึ่งผมให้ความสำคัญมากครับเพราะเป็นเรื่องใหญ่และมีการพูดคุยตั้งแต่วันแรกๆที่เข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีผมอยากให้กองทัพเนี่ยมีส่วนร่วมพัฒนาประเทศสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจปากท้องให้ประชาชนซึ่งเราเนี่ยต้องแก้ที่ต้นเหตุคือแก้ความยากจน โดยการนำพื้นที่ของหน่วยที่เกินความจำเป็นเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชน โดยเฉพาะเพื่อการเกษตรและการใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการสร้างรายได้การสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจครับผมต้องขอชื่นชมกองทัพนะครับที่ได้ดำเนินนโยบายเรื่องการนำที่ดินภายใต้การดูแลของกองทัพเนี่ยมาให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์เป็นรูปธรรมผ่านชื่อโครงการหนองวัวซอโมเดลซึ่งมีพื้นที่รวมในระยะเวลาแค่เดือนครึ่งกว่า 9,276 ไร่ครับกำหนดส่งมอบถึงมือประชาชนวันที่ 25 ธันวาคมปี 66 นี้ ถือเป็นของขวัญปีใหม่ที่ล้ำค่าแก่พี่น้องประชาชนครับผมหวังอย่างยิ่งว่าจะขยายไปยังพื้นที่ต่างๆด้วย เรื่องสุดท้ายคือผมขอให้กอรมน.สนับสนุนการแก้ปัญหาฝุ่นพิษเพื่อคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโดยการเปลี่ยนวัสดุการเกษตรใบไม้แห้งในป่าเขาเนี่ยให้กลายเป็นเงินสร้างรายได้ให้กับประชาชนแทนที่จะถูกเผาก่อให้เกิดฝุ่นพิษครับโดยจากโพสต์ข้างต้นของนายเศรษฐานั้นนะครับได้สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ใช้งาน X ท่านนี้ครับก่อนที่จะมีการโพสต์ใต้รูปของนายเศรษฐาด้วยข้อความที่ว่าจัดการไอโยงนี้ได้ประเทศไทยเนี่ยมันจะดีกว่านี้ใครจัดการไอ้นี่ได้กูจะรวมเงินจ่ายให้เลยเพราะกูเป็น IO ของน้าจ้าซึ่งมีภาพนายเศรษฐานะฮะอยู่ภายในข้อความนั้นด้วยครับโดยจากการตรวจสอบนะครับพบว่าข้อความดังกล่าวฮะถูกโพสต์โดยนายกฤษดาขอสงวนนามสกุลครับอายุ 29 ปีได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายค้นจากศาลแขวงธนบุรีเพื่อเข้าตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าวครับและหมายเรียกเมื่อไปถึงเนี่ยก็มีการพบนายกฤษดานะฮะอยู่ภายในบ้านหลังดังกล่าวครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้แสดงหมายเพื่อขอตรวจสอบโดยนายกฤษดาให้ความยินยอมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตรวจสอบครับโดยนายกฤษดานะฮะกล่าวยอมรับนะครับว่าขอโทษที่กล่าวล่วงเกินส่วนเรื่องของกฎหมายถ้าเกิดมีการแจ้งความเป็นผู้เสียหายก็ยินดีไปสถานีตำรวจเพื่อทำการรับทราบข้อกล่าวหากับสิ่งที่ตนทำเพราะคำพูดเป็นนายตัวเองทั้งนี้ยอมรับว่าในการโพสต์ทั้งสองข้อความนั้นมาจากการที่ดูและติดตามข่าวและผิดหวังกับพรรคการเมืองที่ตนเชียร์รู้สึกผิดหวังเพราะว่าหลังเลือกตั้งกับก่อนเลือกตั้งเนี่ยเหมือนหนังคนละม้วนครับโดยนายกฤษดานะฮะกล่าวต่อว่าบวกกับเวลาโพสต์เนี่ยได้ดูข่าวสารแล้วรู้สึกว่าการที่ออกมาพูดเนี่ยมันไม่เหมือนสิ่งที่สัญญาไว้ในทุกๆเรื่องบวกกับการกระทำต่างๆของพรรคตนเลยรู้สึกโมโหทุกครั้งกับการกระทำครับซึ่งภายหลังที่โพสต์ไปเนี่ยตนก็ถูกขุดภาพประวัติส่วนตัวถูกข่มขู่กลับด้วยและได้ออกมาโพสต์ขอโทษยุติทุกอย่างครับนายกฤษดานะครับกล่าวต่ออีกว่าอย่างไรก็ตามครับขอโทษในสิ่งที่ตนเนี่ยได้โพสต์เอาไว้และแสดงเจตนาที่ไม่เหมาะสมออกไปด้วยอารมณ์และความไม่ยั้งคิดยั้งทำทำให้ตนเนี่ยขาดสติจนทำให้เกิดความไม่พอใจ จะปรับปรุงการกระทำคิดให้เยอะขึ้นและจะขอยุติเป็นแค่ผู้อ่านข่าวอย่างเดียวโดยไม่แสดงความคิดเห็นครับเบื้องต้นหาเจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้มีการเชิญตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมพร้อมแจ้งข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญาม.392 ครับผู้ใดทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็นต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับดำเนินคดีกฎหมายต่อไปครับ จับพิรุธหยกครับยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี ชาวเน็ตครับได้มีการแชร์หนังสือถึงนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ครับเพราะว่าไม่ถูกตามหลักการเขียนคำร้องไม่มีหัวเรื่องเรียนไม่มีคุณและคำลงท้ายที่คนปกติทั่วไปนะครับเขาจะใช้คำลงท้ายว่าขอแสดงความนับถือแต่หยกกลับใช้คำว่าเรียนเพื่อทราบแผนครับ ชาวเน็ตวิจารณ์ต่อฮะสิ่งที่น่าสนใจก็คือลายมือหนังสือร้องเรียนทั้งสองฉบับครับเขียนจากบุคคลคนเดียวกันแต่ลายมือเนี่ยกลับไม่เหมือนกันครับโดยผู้ใช้งาน X ท่านนี้ฮะได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าทำไมลายมือน้องหยกในจดหมายสองฉบับถึงไม่เหมือนกันหรือฉบับหนึ่งเขียนด้วยมือขวาอีกฉบับเขียนด้วยมือซ้ายการตวัดไม้มาลายไม้ม้วนการลานการลากสอเสือหรือชอช้างก็ไม่เหมือนกันจะเหมือนก็แค่ตอนลงลายมือกับลายเซ็นครับ จากประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับเวลา 10:40 น.ฮะของวันที่ 6 พฤศจิกายนนางสาวธนลบหรือว่าหยกครับและนางสาวเนติพรหรือว่าบุ้งครับเดินทางจากโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการมาที่เข้าออกสะพานอรไทยทำเนียบรัฐบาลครับเพื่อทวงถามนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนและสิทธิการศึกษาของตนโดยเวลา 10:50 น.ครับนายฉลองกรุงภัครกุลหัวหน้าฝ่ายประสานมวลชนศูนย์บริการประชาชนสปน.เข้าพูดคุยเพื่อแนะนำขั้นตอนในการยื่นหนังสือถึงนายกครับเวลาต่อมาครับ 11:50 น.ครับที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลภายในสำนักงานกพนส.เนติพรและหยกครับยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอความเป็นธรรมและขอให้ตรวจสอบการกระทำของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเพื่อหาผู้รับผิดชอบการดำเนินการต่อเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองว่าผิดหรือถูกอย่างไรครับรวมทั้งจะมีการรับผิดชอบอย่างไรกับการที่เด็กคนหนึ่งต้องสูญเสียเวลาสูญเสียอนาคตทางการศึกษาจากการที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเนี่ยเมินเฉยซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยได้ส่งจดหมายถึงผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเพื่อสอบถามถึงสาเหตุที่ไม่ได้เข้าเรียนหนังสือ แต่ยังไม่ได้รับคำตอบดีฮะวันนี้จึงไปทวงถามจดหมายที่ส่งถึงแต่คำตอบที่ได้รับก็คือบอกให้รอก่อนจึงเดินทางมายื่นหนังสือถึงนายกเพื่อขอความเป็นธรรมในกรณีดังกล่าวครับกระทั่งเวลา 12:05 น.นะครับหยกเนี่ยก็ได้ยื่นหนังสือถึงนายกโดยมีนายสมภาสนิลพันธ์ครับที่ปรึกษาด้านการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ของสปน.ครับรับเรื่องไว้เพื่อดำเนินการต่อไปจึงพอใจและเดินทางกลับบ้านครับโดยในหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะครับได้ระบุเนื้อความเอาไว้นะครับว่าเรียนเศรษฐาทวีสินข้าพเจ้านางสาวธนลภพลันชัยต้องการให้ผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตรวจสอบการกระทำของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเพื่อหาผู้รับผิดชอบการดำเนินการต่อเยาวชนอย่างข้าพเจ้าที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองผิดหรือถูกอย่างไรในเรื่องนี้จะมีการรับผิดชอบอย่างไรกับการที่เด็กคนหนึ่งอย่างข้าพเจ้านั้นต้องสูญเสียเวลาสูญเสียอนาคตการศึกษาผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะมีนโยบายในการจัดการอย่างไรข้าพเจ้าหวังว่านายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารจะตรวจสอบและทวงความเป็นธรรมให้กับข้าพเจ้าจากการที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการได้เมินเฉยต่อข้าพเจ้าทั้งที่ข้าพเจ้าได้เขียนจดหมายเพื่อสอบถามเรียนเพื่อทราบจากประเด็นนี้ครับก็เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากนะครับเมื่อชาวเน็ตเนี่ยได้มีการแชร์หนังสือถึงนายกในครั้งนี้ครับเพราะว่ามันไม่ถูกตามหลักการเขียนคำร้องครับไม่มีหัวเรื่องเรียนเนี่ยไม่มีคุณครับและคำลงท้ายนะครับที่คนปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้คำลงท้ายว่าขอแสดงความนับถือแต่หยกครับกลับใช้คำว่าเรียนเพื่อทราบแทนครับโดยความคิดเห็นของชาวเน็ตบางส่วนฮะก็ได้มีการพูดถึงกันอย่างดุเดือดอาทิครับแค่คำว่าคุณยังไม่มีชื่อในวงเล็บมักจะเป็นตัวบรรจงแต่ทำไมลายมือไม่คล้ายเนื้อความกากดีแค่เรียกคนอื่นโดยไม่มีคำนำหน้าว่าคุณก็ทุเรศแล้วเพื่อนเล่นหรือลงท้ายก็แย่อหอกากเขียนไม่ได้มีความน่ารักนั่นคนเคยเล่าเรียนก่อนจะสั่งให้ใครตรวจสอบอะไรตรวจสอบตัวเองก่อนปกติเรียนอยู่ดีๆอะไรทำให้เป็นแบบนี้พ่อแม่สถานศึกษาสังคมหรือว่าทำตัวเองที่ออกมาเคลื่อนไหวถ้าเขาตรวจสอบจริงๆแม่บุ้งทะลุวังและครอบครัวทะลุโดนชุดแรกลักษณะสำนวนการเขียนเนื้อหาและมารยาทสรุปได้ว่าไร้การศึกษาไร้มาตรฐานอันสมควรแก่วัยเป็นอย่างยิ่งเรียนเพื่อทราบก็ทราบแล้วไงก็ขอให้ทราบอย่างเดียวไม่ใช่หรือจะเอาอะไรอีกจะเขียนว่าเรียนไปทำไมในเมื่อเขียนชื่อเขาไม่มีคำว่าคุณนำหน้าสักคำถ้าจะเขียนแบบเพื่อถึงเพื่อนขึ้นต้นแค่ว่าถึงเศรษฐาก็พอแทนตัวเองว่าฉันก็ได้ถ้าสนิทหน่อยก็กูมึงไปเลยจะครึ่งครึ่งกลางๆไปทำไมเนาะและนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับส่วนอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากครับเมื่อมีผู้ใช้งาน X ท่านหนึ่งฮะ ได้มีการนำลายมือของหยกครับไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาครับหลังจากที่หยกนะฮะเดินทางไปที่โรงเรียนเตรียมพัฒน์ครับเพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนที่โรงเรียนเนี่ยไม่ยอมให้เข้าเรียนและเข้าร่วมกิจกรรมครับซ้ำยังอนุญาตให้ตำรวจนะครับเข้ามาจับตาดูและเข้าถึงตัวเธอที่โรงเรียนอีกด้วยครับทางนี้ฮะหยกยื่นหนังสือส่งถึงโรงเรียนโดยระบุคำถามที่ต้องการให้โรงเรียนตอบทั้งหมด 5 ข้อครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือลายมือหนังสือร้องเรียนทั้ง2ฉบับครับซึ่งเขียนจากบุคคลคนเดียวกันนะฮะแต่ลายมือเนี่ยกลับไม่เหมือนกันเลยครับโดยผู้ใช้งาน X ท่านนี้ฮะก็ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้นะครับว่าทำไมลายมือน้องหยกในจดหมาย2ฉบับถึงไม่เหมือนกันหรือฉบับหนึ่งเขียนด้วยมือขวาอีกฉบับเขียนด้วยมือซ้ายการตวัดไม้มาลัยไม้ม้วนการลันการลากสอเสือชอช้างก็ไม่เหมือนกันจะเหมือนก็คือตอนลงลายมือกับลายเซ็นเพียงเท่านั้นครับ